สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Lunc ไทยแลนด์ หอยทากครับ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยไม่ได้เป็นการชี้แนะหรือเชิญชวนหรือชักชวนให้การให้มีการลงทุนแต่อย่างใด เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ทุกท่านควรต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่าน มิใช่เป็นเงินของผู้ใดผู้หนึ่ง แล้วคลิปนี้ก็จงอย่าเชื่อในคำพูดของแอด เพราะแอดเป็นคนที่เชื่อไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ลูน่าก็แดงกันเลยทีเดียวนะครับ แดงกันเลยนะครับ ก็อย่างที่แอดพูดข้างต้นไว้แล้วครับ ตั้งแต่คลิปก่อนๆนะว่าอย่าเข้าซื้อนะครับ ในตอนนั้นก็คืออย่าอย่าเข้าซื้อ เพราะว่ามันมีโอกาสลงนะครับ มันมีโอกาสลงมาก ถ้ามีเสียงแทรกแอดก็ต้องขออภัยครับ พอดีว่า เอ่อ เจ้าน้องหมาของแอดมัน มันคึกอะไรไม่รู้นะ มันชื่อเจ้าน้องบิตคอย มันแสบสันเหลือเกินนะครับ เรามาว่ากันต่อดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะว่าแอดนอกเรื่องนะครับ ก็คือ ลูน่าคลาสสิกเนี่ย มันเป็นการขึ้นขึ้นลงลงอย่างที่แอดบอก และแต่ตอนนี้ราคาแอดยังไม่แน่ใจว่าจะมีการทุบลงมาหรือไม่นะครับ เพราะว่าจะมีการเผาราคาอาจจะทรงอยู่สักสองหรือสามวันนะครับ และหลังจากนั้นก็จะอยู่ที่ว่าข่าวอะไรจะออกมาอีกนะครับ หรือจะทิ้งดิ่งลงไปอย่างเมื่อเช้านะครับ ที่ลงไปที่หนึ่งสี่นะครับ แตะที่หนึ่งสี่เลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ ก็จะ จะถือว่าต่ำไหม ก็ยังไม่ต่ำนะครับ เพราะว่ายัง ยังสามารถที่จะลงไปได้อีกนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนะแอดคิดว่ามันต้องลงไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดแล้วก็ศูนย์ต่อท้ายอีกสามตัว แล้วก็เก้านะ ที่แอดคิดไว้นะ ว่ามันจะลงไปถึงนะ เพราะว่าด้วยเหตุผลไร้สาระของแอดนะ ต่างๆนานาที่แอดคิดมโนไปเองนะ ว่าเออ มันน่าจะต้องลงนะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าเรามองในมุมกลับกันนะครับ ด้วย ด้วยเหรียญจำนวนมากขนาดนี้ มันก็จะมีทั้ง อ่า แบบสองประเภทนะครับ ก็คือแบบท้อ แล้วเริ่มเบื่อหน่าย เกลียดการรอคอย เริ่มเซ็ง มันก็จะเกิดหลายๆอารมณ์เข้ามาแล้วนะครับ ช่วงช่วงนี้นะครับ ช่วงช่วงที่ลูน่ากำลังเริ่มเผชิญนะครับ มันไม่เหมือนตอนที่ล่มสลายใหม่ๆ มันเป็นข่าวคึกโครม ทุกช่องก็จะแห่มาทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญลูน่านะครับ ก็เป็นกระแสติดเทรนเลย และ นับตอนนี้มาก็เริ่มจางนะครับ ก็น้อยมากที่จะออก คลิปเกี่ยวกับลูน่านะครับ ออกก็ออกน้อยๆ ออกแบบไม่มากเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราไปดูการซื้อขายนะครับ การซื้อขายก็เห็นไหมครับ มันจะนิ่งเห็นไหมครับ นิ่ง แบบฝั่งซื้อก็ นิ่ง ฝั่งขายก็นิ่งนะครับ ก็คือ เหมือนยันกันไปยันกันมานะครับ เนี่ยครับ อย่างฝั่งซื้อของเรานี่ก็มีสองร้อยล้านเลยเห็นไหมครับ สองร้อยล้านเหรียญนะครับ มีสิบห้าล้านเหรียญนะครับ แล้วก็ห้าสิบสี่ล้านเหรียญนะครับ แล้วก็สิบเก้าล้านเหรียญนะครับ ที่ตั้งซื้อไว้นะครับ แล้วก็สิบสองล้านเหรียญนะครับ แต่ฝั่งขายนี่ก็จะมีอยู่ที่ประมาณสิบเก้าล้านเนาะ สิบเก้าล้าน สามล้าน แล้วก็หนึ่งล้านนะครับ แล้วก็สิบเก้าล้านนะครับ ก็ จะน้อยก็ฝั่งซื้อนะครับ ฝั่งขายน้อยก็ฝั่งซื้อนะครับ ตอนนี้ก็คือผู้ซื้อ เหมือนผู้ซื้อต้องการมากกว่าผู้ขายครับ เพราะเหรียญที่หมุนเวียนอยู่ใน Bitkub อ่ะมีจำนวนที่ไม่เยอะนะครับ ถ้าไม่มีการโอนมาจากกระดานอื่นนะครับ ก็จะ น้อยครับ ถือว่าน้อยอ่ะ ถ้าใน Bitkub ในสายตาผมนะ ผมคิดว่าเหรียญ Luna Classic ที่อยู่ใน Bitkub ผมว่ามีน้อยนะครับ มีมี มีจำกัดเลยล่ะ เพราะว่าด้วยการซื้อขายเนี่ย มัน มันคงที่เกินไปแล้วก็แบบ เหมือน ตั้งเก่งกันอยู่อ่ะอ่ะสิ ถ้าถ้าไม่ยอมตั้งขึ้นมา ทางเราก็ไม่ขาย ไอ้ทางฝั่งซื้อก็บอกว่าอ่ะถ้าไม่ตั้งลดลงมาก็ไม่ซื้อ ประมาณนี้ครับ <laughs> มันเป็นการเหมือนเหมือนเหมือนเราวัดใจกันนะครับ วัดใจว่าฝั่งไหนจะใจอ่อนนะครับ ถ้าฝั่งซื้อใจอ่อน ฝั่งขายก็จะขายได้ตามราคา แต่ถ้าเกิดฝั่งซื้อไม่ใจอ่อนเลยพร้อมใจกันตั้งราคานี้กันตลอดทั้งทั้งกระดานเนี่ย ฝั่งขายก็ขายไม่ได้จริงนะ ถ้าใจไม่อ่อนนะ ถ้าถ้าใจไม่แข็งพอก็แบบต้องการใช้เงินก็ต้องขายครับ เพราะว่าถ้าเกิดฝั่งซื้อแบบ แข็งนะครับ แบบแข็งใจไว้อะ แต่ผมอยากจะให้ แบบเกิด เกิดเหมือนแบบพร้อมใจกันนะ พร้อมใจกันกันทั่วทั้ง ทั้งทุกประเทศอะที่ที่มีเหรียญ ลูน่าคลาสสิกเทรดอยู่นะครับ แบบพร้อมใจกัน dump ราคา ก็คือก่อนจะ dump เนี่ยก็ให้ทุกคนเก็บไว้ให้พอใจเท่าที่จะพอเก็บได้เก็บกันไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ dump ราคากันลงมาเลยนะครับ แล้วก็ จะได้ให้ทาง Terraform Lab เขา ช้อนซื้อเอาไปเผาได้แบบราคาแบบ เกือบติดลบอะเกือบเกือบจะปิดกระดานเทรดเลยอะไรเงี้ย แล้วเหรียญเขาจะน้อยลงทันทีนะผมผมอันนี้แค่ความคิดของของแอดนะความคิดแบบ แบบแบบกาวๆแบบผลิตผลิตโรงงานกาวเป็นของตัวเองแล้วนะครับ ก็จะกาวไปเรื่อยครับกาวเพื่อให้กำลังใจตัวเอง ก็ให้กำลังใจกับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามช่องนี้แล้วก็เข้ามาดูช่องนี้ด้วยนะครับว่า เหรียญอยู่ที่หนึ่งบาท ตัวผมเองผมคิดว่าไปได้ครับไปมันไปได้จริงๆนะครับมันไป เพราะว่าแต่ต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ คือเหมือนว่า สิ่งที่ ที่เราคิดกันเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะยึดยึดกันในกรอบนะครับ แต่ลูน่านี่มันไม่ได้อยู่ในกรอบแล้วนะครับมันอยู่นอกกรอบแล้วนะครับ การคิดนอกกรอบ บางครั้งมันก็จะนำสิ่งใหม่ มาสู่โลกมาสู่ชีวิตนะครับแต่ถ้าเราคิดแต่ในกรอบนะครับ ชีวิตเราก็เดินอยู่แค่ในกรอบ ไม่มีวันที่จะ เจอสิ่งใหม่หรือทำสิ่งใหม่ๆ ที่ คนอื่นยังไม่เคยสรรสร้างนะครับ นี่คือความคิดของผมนะผมจะคิดเป็นคนที่คิดแบบนอกกรอบนะครับ นอกกรอบแต่ไม่แตกแยกนะครับ และอันดับต่อไปนะครับกับการรอคอยเหรียญนะครับ ก็คือเกี่ยวกับรหัสบัญชีนะครับ ผมเคยย้ำเตือนแล้วว่ารหัสบัญชีเนี่ยจะต้องเขียนใส่สมุดนะครับ อย่าใส่ไว้ในโทรศัพท์อย่าเก็บไว้ใน memory card อย่าคิดว่าจำได้นะครับ เขียนใส่รหัส ใส่กระดาษไว้ใส่สมุดไว้ สักสองสามเล่มนะครับอย่าทิ้งอย่าอย่าเขียนไว้เล่มเดียวนะ อันนี้ผมขอแนะนำว่าอย่าเขียนไว้เล่มเดียวให้เขียนไว้ประมาณสักอย่างน้อยเลยสองเล่มแต่ถ้าให้ดีคือสามเล่ม ทำไมถึงให้ให้เขียนไว้สามเล่มสามเล่มนี่คือ เราเขียนไว้ แล้วเราก็เอาไปไว้ตามที่ต่างๆ ที่เราคิดว่า เล่มที่หนึ่งหายไป เราจะเจอเล่มที่สองถ้าเล่มที่สองหายไปเราจะเจอเล่มที่สามเพราะการที่เก็บของที่บ้านเนี่ยบางครั้งเราอาจจะย้ายไปย้ายมา จนสมุดเล่มนั้นหาย แต่มันก็จะมีอีกเล่มหนึ่งที่เราสำรองไว้ว่า เออ มันอยู่ตรงนี้นะ มันจะไม่มีการขยับ ถ้าไม่เกิดเหตุฉุกเฉินหาเล่ม หนึ่งไม่เจอ ก็จะต้องไม่เดินไปเอาที่เล่มที่สองใช่ไหมครับ อันนี้คือผมใช้ประจำนะครับ ผมก็จะทำ บัญชีรหัสผ่านผมไว้ประมาณสามเล่มนะ ก็ทำไมถึงให้ทำ เพราะว่าถ้าเกิดลูน่าใช้ ไอ้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตหรือการฟื้นตัวกลับนานหลายเดือนเป็นครึ่งปี โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์เราอาจจะเสีย หรืออาจจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราเข้าไม่ได้ เราลืมรหัสผ่านเพื่อติดตั้งแอปใหม่ ติดตั้งโปรแกรมใหม่ ลงเบราว์เซอร์ใหม่ แต่เราเข้ารหัสไม่ได้ครับ เพราะเราลืมรหัส และลืมรหัสแล้วเราทำไงครับ บางคนเลวร้าย ผูกเบอร์ไว้แล้วเปลี่ยนเบอร์ นะครับ ถ้าเราคิดจะเล่นเหรียญแบบนี้ เราจะเล่นกระดาน เทรดนะครับ เบอร์โทรอย่าเปลี่ยนนะครับ อีเมลห้ามเปลี่ยน รหัสผ่านเก็บเอาไว้ในสมุด ห้ามเก็บไว้ในโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าวันดีคืนดี เราเจอ ไวรัส โจมตีเอารหัสเราไป หวานชื่นใจเลยนะครับ อันนี้ผมขอเตือนไว้นะครับว่ารหัสจดใส่กระดาษแบบเมนนวลครับ รับรองไม่มีใครแฮ็กได้นะครับ ถ้าเราไม่ไปยื่นสมุดให้เขาดูรหัสนะครับ รับรองว่าเข้าไม่ได้นะครับ และรหัสผ่านนะครับ รหัสผ่าน ผมย้ำเสมอว่ารหัสผ่านเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ย้ำในช่องนี้ ผมจะย้ำจากอีกช่องหนึ่งครับ ก็คือรหัสผ่านเนี่ยนะครับ ขอให้ทุกคนตั้งรหัสผ่าน อย่าใช้ เป็นเบอร์โทรตัวเอง อย่าใช้เป็นวันเกิดตัวเอง อย่าใช้เป็นบ้านเลขที่หรือทะเบียนรถของตัวเอง เพราะมันสามารถที่จะเดาได้ง่ายนะครับ ใช้เลขอะไรก็ได้ ตัวอักษรอะไรก็ได้ในการทำรหัสผ่านนะครับ อักษรในที่นี้คืออักษรอะไรก็ได้ครับที่อยู่บนแป้นพิมพ์หรืออยู่บนแป้นคีย์บอร์ดเรานะครับ แม้แต่เป็นภาษาไทย ก็ยังใส่ได้เลยนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษตัวเลขตัวอักษรอักขระต่างๆใส่ได้เลยครับ แนะนำอย่าใส่เป็นตัวเลขอย่างเดียวนะครับ เพราะอันตรายมากนะครับ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้ การแฮ็กข้อมูลสูงนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้มันดูเหมือนเหมือนมันไม่มีราคาใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิด เหรียญลูน่ามันกลับตัวขึ้นมาแล้วมันมีราคาล่ะ เหรียญละหนึ่งบาทล่ะ เหรียญละสองบาท เหรียญละ หนึ่งดอลลาร์ขึ้นมาล่ะ จำนวนเงินมหาศาลมันก็เชิญชวน เหล่าแฮกเกอร์เข้าหาบัญชีเราเช่นกันครับ ก็ คืนนี้ แอดก็ อ่าผมก็พูดแบบแอดมั่งผมมั่งนะผมผมว่าผม ผมจะพูดแบบเป็นแทนตัวว่าผมดีกว่าเพราะว่าผมไม่ถนัดคำว่าแอดนะ ไม่ไม่ ไม่รู้จะถูกใจ พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมที่เข้ามาชมไหมนะครับเพราะว่าผมเองเป็นคนที่พูดติดคำว่าผมอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่อยากใช้คำว่าแอด ทีนี้ที่ใช้คำว่าแอดเนี่ยก็แบบเออเห็นช่องอื่นเขาก็แทนตัวเองว่าแอดกันนะครับ ก็เลยเอาเป็นผมแล้วกันนะครับไม่ต้องเหมือนใครเหมือน เหมือนของเรานี่แหละเหมือนตัวเป็นตัวเราของเราดีกว่านะครับก็คือว่า ผมคาดการณ์นะว่า คืนนี้ มันน่าจะลงมา ไม่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดอะนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหนึ่ง หรือสองศูนย์นะ อันนี้แอดเดาเล่นๆนะ หรือใครจะลองอไปตั้งรอไว้ที่สัก หนึ่งสี่ หนึ่งสามหรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เก้า ดูหรือ ศูนย์ จุด ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ดูก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะลงไปก็ได้นะครับช่วงช่วงช่วงคืนนี้ช่วงตีสาม ถึงเช้านะครับก็ขอ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน ในคลิปหน้าพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ขอยืนยันว่าคลิปนี้ถูกสร้างขึ้น มาไม่ได้เป็นการเชิญชวนหรือ แนะแนวในการลงทุนแต่อย่างใด เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเองเพราะเงินมันเป็นเงินของท่าน และจงอย่าเชื่อแอดเพราะแอดเป็นคนที่เชื่อไม่ได้ พรุ่งนี้เจอกันครับราตรีสวัสดิ์ครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ